ใส่กบ ของนอก ปลาร้าลงไป
ไปหาอีน้ำบ่ได้เอาข้าวนำอีน้ำมา
อืมป่นกบ
โทรศัพท์ไอ้ ไปโจกินนะกินร้าน
โอ้ย
ต้องนึ่งเนาะนึ่งเปื่อยๆย่าง
ผัก เอา กินอยู่ตอนเด็ก นี่
ส้มตีนสกลนคร
เออ ของแท้เลย มีแต่เอ็นเลย ถ้วยหนึ่งก็พอพอกินอยู่มื้อคืนกูกินซ้ำไปถ้วยหนึ่ง แก่บัดเลย
เดี๋ยว
อยู่กทม
ทม ประหารผู้ใดวะ พ่อแม่เอ้ย
พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้อง ผลสุดท้ายได้แบกของอยู่เมืองใหญ่ เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนหลาย ผู้สาวเลยไปนำคนเยอะ
ผู้ใดสั่งประหารมาจันตึงประหาร
คนจันทร์ถึงประหาร
คนเคียงสาปานว่าฟ้าผ่าใจ ในตอนที่ลูกจมหา แม่ เจ้าคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิทิมอ้ายก็ได้ ว เอ้ยวาสนา สู้เอาแฟนพี่ให้กลับคืนมา หาลูกของเฮาสา ลา มันแสนละ